เลาะลิงเลาะลิงกบยาง เอส ทู เลาะลิงเลาะลิง นี่ เฮ้ย ไม้เดียวเลย กบยาง เอส ทู บอกแล้ว อย่าอย่า ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ได้ตัวแล้วครับผม กัดกบยาง เอส ทู ครับขึ้นจิบน้ำพอดีเลยตีไป ไม้แรกขึ้นจิบน้ำพอดีเลย ตีลากผ่านตรงที่มันเจ็บ เรียบร้อยครับผม กบยาง เอส ทู ของค่ายโคราชาครับผมของนันัท สีเขียวครับตัวนี้สุดยอดมากครับผม